หวานไปอีก นาย ณภัทรส่งเค้กการ์ตูนสุดโปรด ให้ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ฉลองวันเกิดครบ 30 ปี คอมเมนต์แบบหวานๆ กี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นกันเรื่อยๆ ระหว่างใบเฟิร์น พิมพ์ชนกและนาย ณภัทรที่ล่าสุดควงแขนไปถ่ายแฟชั่นที่ประเทศมิลาน และเสิร์ฟความน่ารักความจิ้น จนแฟนคลับอยากให้พ้นจาก friend zone มาเป็นแฟนจริงกันเลยทีเดียว และวันเกิดของสาวใบเฟิร์นในปีนี้ นาย ณภัทรก็ไม่พลาดที่จะส่งของขวัญวันเกิดให้ใบเฟิร์นที่มีอายุครบ 30 ปีบริบูรณ์ โดยปีนี้นาย ณภัทรได้ส่งเค้กวันเกิดเป็นตัวการ์ตูนในภาพยนตร์เรื่องไอเอดพร้อมเขียนข้อความว่ากี่ปีกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม งานนี้ทำเอาแฟนคลับจิ้นไม่หยุดและรู้เลยว่าเค้กก้อนนี้ใครเป็นคนส่งมาให้สาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ยิ่งไปกว่านั้นแม่หมูพิมพกาได้มีการลงรูปใบเฟิร์นในอินสตาแกรมและอวยพรวันเกิดอย่างน่ารักน่ารักว่าสุขสันต์วันเกิดคนเก่ง เติบโตอย่างงดงาม มีพลังด้วยพลังใบเฟิร์น ขอให้เป็นปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้น สุขภาพแข็งแรง สวยและงดงาม เบิกบาน เป็นดาวที่อยู่ในหัวใจของคนทั้งโลกนะไอ้เต้าคนเก่ง แอดใบเฟิร์นปลอภาพนี้แม่ถ่ายเอง นางแบบน่ารักมาก เมื่อแม่หมูได้ลงไปแล้ว แฟนคลับพากันเข้ามาแซวในภาพกันยกใหญ่ว่าเป็นสะใภ้คนโปรด อยากให้เป็นลูกสะใภ้แม่หมูที่สุดค่ะ แอบลุ้นแอบเชียร์นะคะ แม่หมูถ่ายภาพเก่ง น้องใบน่ารัก เชียร์เชียร์นะ ถ้าอนาคตเป็นลูกสะใภ้แม่หมู ได้หมด ถ้าน้องนายชอบใครก็ชอบด้วย ขอให้ได้ ขอให้โดน คนดีที่ถูกใจจ้า คงต้องลุ้นกันไปนะคะ ว่าเมื่อไหร่ทั้งนาย ณภัทรและใบเฟิร์นจะออกจาก friend zone มาเป็นแฟนจริง เพราะทุกคนตอนนี้ต่างเชียร์กัน ให้เป็นแฟนจริงๆ กันตั้งนานแล้ว ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ